ตวงกับน้ำเพื่อนสนิทเรียนมาด้วยกัน แต่ต่างกันสุดขั้วทั้งความคิดและนิสัย ตวงชอบดูถูกคนธรรมดาและฝันอยากมีชีวิตที่หรูหรา ส่วนน้ำแม้หน้าตาธรรมดา แต่มีหัวใจที่งดงามและรู้จักคุณค่าของตัวเอง
ตวงทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านขายไอติม วันวันหนึ่งก็เจอแต่กับลูกค้าธรรมดาทั่วไป
ส่วนน้ำ เธอทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟ วันวันหนึ่งเธอก็ได้เจอแต่ลูกค้านักธุรกิจ
วันหนึ่ง ตวงมาหาน้ำและคิดจะลาออกจากร้านไอติม เพื่อมาสมัครงานที่นี่ ที่นี่ทำให้เธอได้เจอกับนักธุรกิจหน้าตาหล่อเหลาฐานะดี น้ำเตือนตวง อย่าหวังรวยทางลัด เขาอาจมีเมียแล้วนะ ตวงบอก ฉันไม่คิดทำพาร์ทไทม์ไปจนตายหรอก ไม่นาน เธอก็ได้ดื่มด่ำกับความหรูหราที่อยากได้ รถ กระเป๋า จนวันหนึ่ง ภรรยานักธุรกิจคนนั้นมาต่อว่าด่าตวงด้วยความโมโห น้ำเห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้ามาช่วยและพาเพื่อนออกจากเหตุการณ์
น้ำบอกกับตวงว่าถ้าอยากมีชีวิตที่ดีก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง ไม่ใช่มาหาทางลัดแบบนี้
วันนั้นคำด่าของเมียหลวงเหมือนค้อนที่ทุบใจตวง ทำให้เธอรู้ว่าความหรูหราที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง ไม่มีวันยั่งยืน จากวันนั้นตวงเริ่มต้นใหม่ เธอทำงานทุกอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่เลือกชีวิตลัดอีกต่อไป ตวงเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การวิ่งหาความหรูหรา แต่คือการได้ใช้ชีวิตด้วยศักดิ์ศรีและแรงของตัวเอง